คุณรู้หรือไม่ว่าอาคารใดที่สูงที่สุดในโลก มันคืออาคารไหน นี่คือตึก Empire State ของสหรัฐอเมริกา นี่คือหอคอยบินรอชีที่มีความสูงถึง สามร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สูง สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสอง เมตร นี่คืออาคารโลกันเซนเชอรีในเมืองหนานหนิงประเทศจีน สูง สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสาม เมตร นี่คือหอคอยแห่งความทรงจำในอินโดนีเซีย สูง สามร้อยแปดสิบสองจุดเก้า เมตร นี่คืออาคารเตือนภัยกลางของเมืองต้าเหลียนประเทศจีน สูง สามร้อยแปดสิบสาม เมตร นี่คืออาคารอิมพีเรียลในเมืองเซินเจิ้นประเทศจีน สูง สามร้อยแปดสิบสี่ เมตร นี่คือหอคอยในซาอุดีอาระเบีย ความสูง สามร้อยแปดสิบห้า เมตร นี่คือฮัดสันยาร์ดในอเมริกา ความสูง สามร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร นี่คือชัมยิพเพอร์ฮิสในเซินเจิ้นประเทศจีน สูง สามร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่ง เมตร นี่คือศูนย์กลางเมืองของเซินเจิ้นประเทศจีน สูง สามร้อยแปดสิบแปดจุดสาม เมตร นี่คือซิติพลาซ่าในเมืองกวางโจวประเทศจีน สูง สามร้อยเก้าสิบ เมตร นี่คืออาคารมารีนา ยี่สิบสาม ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สูง สามร้อยเก้าสิบสอง เมตร นี่คือ China Resource Tower ในเซินเจิ้นประเทศจีน สูง สามร้อยเก้าสิบสองจุดห้า เมตร นี่คือศูนย์กลางทางการเงินระหว่างประเทศของกุ้ยโจวประเทศจีน สูง สี่ร้อยหนึ่ง เมตร นี่คือศูนย์ทรัพยากรจีนในเมืองหนานหนิงประเทศจีน สูง สี่ร้อยสาม เมตร นี่คืออาคารเดอะชาในเกาหลี สูง สี่ร้อยสิบเอ็ดจุดหก เมตร นี่คือศูนย์กลางทางการเงินของฮ่องกงประเทศจีน สูง สี่ร้อยสิบสอง เมตร นี่คือหอคอยอันฮัมบราในคูเวต สูง สี่ร้อยสิบสองจุดหก เมตร นี่คือ Princess Tower ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สูง สี่ร้อยสิบสามจุดสี่ ม นี่คือจินเหมาทาวเวอร์ในเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน สูง สี่ร้อยยี่สิบจุดห้า ม นี่คืออาคารส่วนตัวเมนีอิงในเมืองตงกวนประเทศจีน สูง สี่ร้อยยี่สิบสองจุดหก เมตร นี่คือโรงแรมทรัมป์อินเตอร์เนชั่นแนลในอเมริกา สูง สี่ร้อยยี่สิบสามจุดสอง เมตร นี่คืออาคารมารีนาหนึ่งร้อยหนึ่งในดูไบ สูง สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตร นี่คือพาร์คอเวนูของอเมริกา สูง สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด เมตร นี่คืออาคารอเมริกันแวนเดอร์บิล ด้วยความสูง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร จึงเป็นตึกระฟ้าแห่งที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ในสหรัฐอเมริกา สูง สี่ร้อยสามสิบห้าจุดสาม เมตร นี่คือศูนย์กลางทางการเงินระหว่างประเทศของเมืองกวางโจวประเทศจีน ความสูง สี่ร้อยสามสิบหก เมตร เป็นอาคารเศรษฐกิจ หนึ่งร้อย แห่งของเมืองเซินเจิ้นประเทศจีน ความสูง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปด ม เป็นของวิลลิสทาวเวอร์ของอเมริกา สูง สี่ร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่ง เมตร นี่คือหอคอยวู่ฮั่นของจีน สูง สี่ร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่ง เมตร นี่คืออาคารสเฟงในเมืองหนานจิงประเทศจีน ความสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร คือ เอฟ เอส International Center ในเมืองซูโจวประเทศจีน สูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ตึกแปดเปโตรนัสของมาเลเซีย สูง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า เมตร คือศาลนิสในเมือง เอส เอ ประเทศจีน ศูนย์กลางทางการเงินสูง สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่ง ม นี่คือตึกการค้า หนึ่งร้อยหก ในประเทศมาเลเซีย สูง สี่ร้อยห้าสิบสามจุดห้า เมตร นี่คือหอคอยเรนมอร์แปดสิบเอ็ด ของเวียดนาม สูง สี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดสอง เมตร นี่คือศูนย์กลางของเมืองล็อกทประเทศรัสเซีย สูง สี่ร้อยหกสิบสอง เมตร นี่คือเซ็นทรัลพาร์คทาวเวอร์ของอเมริกา สูง สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่ ม นี่คือศูนย์กลางสีเขียวของเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน สูง สี่ร้อย เจ็ดสิบห้าจุดห้า เมตร นี่คือศูนย์การค้าระหว่างประเทศในฮ่องกงประเทศจีน สูง สี่ร้อยแปดสิบสี่ เมตร นี่คือศูนย์กลางการเงินโลกของเซี่ยงไฮ้ สูง สี่ร้อยเก้าสิบสอง เมตร นี่คือไทเป หนึ่งร้อยหนึ่ง ของจีน สูง ห้าร้อยแปด เมตร นี่คือซิตี้ทาวเวอร์ในกรุงปักกิ่งประเทศจีน สูง ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร นี่คือ ซี ที เอฟ Financial Center ในเมืองเทียนจินประเทศจีน สูง ห้าร้อยสามสิบ เมตร นี่คือศูนย์กลางทางการเงินของ ซี ที เอฟ ในเมืองกวางโจวประเทศจีน สูง ห้าร้อยสามสิบ เมตร นี่คือ World Trade Center ของอเมริกา สูง ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม เมตร นี่คือหอคอยลอตทีเวิลด์ในเกาหลี สูง ห้าร้อยห้าสิบสี่จุดห้า เมตร นี่คือศูนย์กลางทางการเงินผิงอันในเซินเจิ้น ซึ่งมีความสูง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เมตร นี่คือโรงแรมรอยัลคล็อกทาวเวอร์ในเมืองมักกะประเทศซาอุดีอาระเบีย สูง หกร้อยหนึ่ง เมตร นี่คือเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ในเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน สูง หกร้อยสามสิบสอง เมตร นี่คืออาคารมาเลเซีย หนึ่งร้อยสิบแปด สูง หกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า เมตร นี่คือเบิร์จคาลิฟาในดูไบ ด้วยความสูง แปดร้อยยี่สิบเก้า เมตร ปัจจุบันเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลก